สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ป้าก็มีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ โดยแกะผ้ามัดย้อมค่ะ ผ้ามัดย้อมเนี่ยป้าย้อมด้วยเปลือกมังคุด ฤดูนี้เราต้องใช้เปลือกมังคุดให้เกิดประโยชน์ ก่อนหน้าที่จะมาทำมัดย้อมเนี่ย เราต้องทำผ้าให้เขาตกลงปรงใจก่อน ที่จะรับสีนะคะ โดยไปแช่มอร์แดนต์ มอร์แดนต์ของป้าเนี่ยมีสูตรเฉพาะนะคะ เดี๋ยวป้าจะแปะไว้ให้อีกนะคะ แปะไว้ทุกครั้งที่พูดถึงเรื่องนี้ เสร็จแล้วเราก็ใช้หินเหรียญหรืออะไรก็ได้ที่รูปทรงแปลกๆอะค่ะ มาห่อผ้าเป็นจุดๆแล้วใช้ยางรัด รัดให้แน่นที่สุด เพราะเราจะกั้นไม่ให้สีเข้าบริเวณนั้นนะคะ และป้าก็ไปต้มกับน้ำเปลือกมังคุดที่ต้มไว้ล่วงหน้าแล้วอ่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงค่ะ ปิดไฟนี่ป้าแช่ไว้ข้ามคืนเลย โดยช่วงกลางวันเนี่ยป้าก็พลิกสองสามครั้งนะคะ เช้าวันนี้มามาแกะดูนะคะ ไอตอนมัดอะใช้เหรียญต่างๆ มัดแบบไม่คิดชีวิตอะไม่ให้น้ำที่เป็นสีเข้าไปอย่างง่ายดายนะคะ เพื่อให้เกิดรูปร่างแปลกๆนะคะ ป้าดีใจดีใจ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าเกิดรูปร่างอะไรที่เราไม่สามารถที่จะทำได้อีกแล้วนะคะ เป็นสื่อเพื่อความปลอดภัยเป็นความเชื่อของชาวตุรกีค่ะ พอพูดตรงนี้ก็พอรู้แล้วใช่ไหมคะ เนี่ยป้าใช้เวลาแกะตั้งสิบห้านาทีเนี่ย ไอตอนมัดเนี่ยก็มัดเข้าไปได้นะคะ เนี่ยป้าตัดเอ่อบางส่วนที่เยินเยอะยืดยาวออกไป แต่ช่วงนี้เก็บไว้คุย เปลือกมังคุดเนี่ยจะให้สีสองสี ถ้าเราย้อมเย็นคือเอาเปลือกมังคุดไปตำ แล้วก็มาคั้นน้ำ เอาผ้าลงไปแช่ เขาจะให้สีสีมัสตาร์ดอะค่ะ ป้ามีเสื้อสีนั้นนะ เดี๋ยวจะใส่โชว์ค่ะ แต่ป้าเนี่ยลองใช้เปลือกมังคุดไปต้มอ่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นสีชมพู ไม่เข้มนัก บางส่วนเป็นสีเทา เพราะเกิดจากกระบวนการออกซิเดชันนะคะ เอ่อ คือกระบวนการที่เกิดสนิมอะค่ะ ในเหรียญเนี่ยก็จะสนิมเกิดขึ้นได้จากออกซิเจน น้ำ แล้วก็เหล็กนะคะ เมื่อเจอกับอากาศที่เหมาะสมเขาก็กลายเป็นสนิม เนี่ยค่ะ ป้าก็ใช้กระบวนการนั้นให้เกิดประโยชน์ แตนแตนแตน มาแล้ว Evil Eye ของป้านะคะ ดูสิสวยไหม หนึ่งเดียวในโลกจริงๆค่ะ เป็นสีดำจุดอยู่สองสามแห่งนะคะ ป้าชื่นใจจังเลยอ่ะ เสร็จแล้วป้าก็เอาผ้าผืนนี้ไปล้างด้วยน้ำสะอาด ไม่ต้องใส่สารเคมีใดๆนะคะ ไม่ต้องใส่ผงซักฟอก ล้างผ่านน้ำเพื่อให้สีที่เป็นส่วนเกินน่ะออกไป สีออกมาสวยจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่สีชมพูค่ะ ไม่ใช่สีส้ม ไม่ใช่สีมัสตาร์ด แต่เป็นสีชมพูอมอมน้ำตาล นี่ดูดวงตาคู่นี้ซะก่อน ดวงตาดวงนี้ซะก่อน สวยมากเลยอ่ะ เป็นความภูมิใจของป้านะคะ ทำอีกก็ไม่เหมือนน่ะ แต่เหลืออีกสามผืน เดี๋ยวจะลุ้นทำ Eco Printing ต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้ป้าไปผึ่งลมละ ผ้าที่ย้อมหรือพิมพ์ด้วยใบไม้มาใหม่ๆ อย่าตากแดดนะคะ ให้เขาแห้งไปโดยธรรมชาติก่อน เดี๋ยวป้าจะมาเย็บสี